ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงครับ ครับ มื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิมีร้านต้นไม้แนะนำนะครับพี่น้องครับ ราคาเริ่มต้นที่ 2 บาทเท่านั้นได้ครับพี่น้องครับ ไม้ป่าเพิ่นมีหลายชนิดครับ อาทิยางนา ต้นแดงนะครับ ประดู่นะครับ ไม้พะยูง ไม้เศรษฐกิจ ไม้ยูคาก็มีครับพี่น้องครับ อยู่หม่องนี้ราคาถูก แล้วก็ต้นไม้ค่อนข้างที่สิมีคุณภาพดีนะครับพี่น้องครับ ส่งนะครับ มีการจัดส่งนะ แล้วก็มารับอยู่หม่องนี้ก็สิได้คัดเอานะครับ คัดเอาแบบงามๆเลยนะครับ ก่อนอื่นเฮามาพ้อเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนเนาะครับ ครับ สวัสดีครับน้องครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อสดใสนะคะ สดใส สิงห์ศรีค่ะ
ครับ พิกัดเฮาอยู่ไสครับผม
อยู่บ้านนาดีค่ะ ตำบลดอนจิก อำเภอพิบูล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ ขอเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ FC เฮาหน่อยครับผม
0918288397 ค่ะ
ครับ หม่องนี้เฮาผลิตไม้ป่านี่มีไม้อีหยังแหน่ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจหลักๆเลยค่ะเป็นเช่น
โอ้
ยางนา พะยูง ตะเคียน ประดู่เนี่ยค่ะ มีหลากหลายชนิดให้ลูกค้าเลือกค่ะ
ครับ
แม่นค่ะ
อย่างเช่นยางนานี่ ที่เฮาเห็นอยู่ในขณะนี้ต้นละจักบาทครับผม
ยางนานี่จะต้นละ 5 บาทค่ะ แต่ว่ายางนานี่ยอมรับว่าปีนี้ขายดีแฮงค่ะมาแรง
ขาดตลาด แม่นครับ แม่น ขาดตลาดอีหลี
แม่นนี่ อันนี้จะต้นละ 5 บาท คือตอนนี้ทางสวนจะมีอยู่ไซส์นี้ค่ะ แต่ถ้าเป็นทุกปี ถ้าเป็นต้นปีเนี่ย จะสวย รับประกันความสวยค่ะ
อ๋อ
แม่นค่ะ
ถ้าซื้อต้นไม้นี่มาซื้อต้นปีสิได้แบบงามกว่านี้
งามค่ะ งามค่ะ รับประกันความงามค่ะ
รับประกันความงาม แต่ว่าตอนนี้ถ้าพี่น้องอยากสั่งเข้าไป
แม่นค่ะ
เพราะว่าต้นยางนามันขาดแฮงนี่ก็ ไซส์นี่ก็พร้อมส่งคือกันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ พร้อมส่งค่ะ
พร้อมส่งหรือสิมาเลือกเอาเองก็ได้
แม่นค่ะ ถ้าลูกค้ามีเวลาอยากเข้ามาชมสวน อยากเข้ามาเลือก ก็สามารถเดินทางมาได้ค่ะ
ครับ อ้าว เดี๋ยวพาอ้ายไปเบิ่งไม้พันธุ์อื่นๆเฮาแหน่ครับ
ได้ค่ะ
ต้นยูคาที่เฮาเห็นนี่ เฮาขายต้นละจักบาทครับ
ยูคานี่จะต้นละ 2 บาทค่ะ
ครับ ขออนุญาตให้พี่น้องเฮาเบิ่งแหน่ว่าต้นประมาณส่ำใดครับ
นี่ค่ะ
โอ้
ประมาณ
โอ้ คืองามแท้ งามครับ
ประมาณ 40 45 ละมั้ง
40 ค่ะ 45
แม่นค่ะ ประมาณ 40 45
ครับ
อันนี้จะต้นละ 2 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจอยากได้หลาย ก็จะมีราคาที่ลดลงมากกว่านี้ค่ะ
โอ้
แม่นค่ะ
มีราคาลดพร้อมนะครับ แม่นค่ะ โอ้ มิตรภาพแฮงคักขนาด
<laughs>
ต้นละ 2 บาทเนาะครับเนาะ สำหรับยูคา
แม่นค่ะ สำหรับยูคา
เป็นพันธุ์หยังครับยูคานี่
เป็นพันธุ์ออสเตรเลียค่ะ น้ำหนักดีโตไว
โอ้ น้ำหนักดีโตไวอีกต่างหาก
แม่นค่ะ
ครับ แล้วแปลงข้างๆนี่เด้ครับ เป็นต้นหยังครับนี่
ตัวนี้จะเป็นกระถินเทพาค่ะ
ครับ
อันนี้จะเป็นกระถินเทพา อันนี้ก็จะเป็นไม้ป่าที่เป็นที่นิยมเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็โตเร็วเหมือนกัน
ครับ ขออนุญาตตัวอย่างให้พี่น้องเฮาเบิ่งหน่อยครับ ว่าต้นเฮาประมาณส่ำใด
เดี๋ยวนะคะ
พร้อมส่งแล้วบ่ครับ ตอนนี้กระถินเทพา
พร้อมค่ะ
พร้อม อู้ ต้นกะไซส์ก็งาม
แม่นค่ะ
สูงได้นี่เนาะครับ ประมาณ 50 ได้บ่ 45 50 เซน
แม่นค่ะ ประมาณ 45 50 แม่น
ต้นละจักบาทครับ กฐินเทพา
ตัวนี้จะต้นละ 5 บาทค่ะ
ต้นละ 5 บาทเท่านั้น
แม่นค่ะ
อ๋อ ถ้าพี่น้องสั่งหลายแบบเอาไปปลูกอยากได้เป็นได้หลายไร่นี่ก็มาคุยกันอยู่นี่ได้
แม่นค่ะ ราคาคุยกันได้ค่ะ
โอ้
แม่นค่ะ
5 บาทราคายังคุยกันได้อยู่เด้ครับพี่น้องครับ
แม่นค่ะ แม่น
โอ้ พุ่นนะครับ
คุยกันได้ค่ะ เนาะ คุยกันได้
กฐินเทพาก็หลายครับ ขนาดตัวนี้ครับพุ่น
หลายอยู่ค่ะ
อยู่นี่มีประมาณจักพันต้นครับ ที่อยู่ในแปลงเฮาในปีนี้
เฉพาะกฐินเทพานี่ก็ประมาณ 7-8 พันค่ะ
7-8 พัน
แม่นค่ะ
โอ้ย ก็หลายเติบตัวนี้ครับ
อันนี้คือเฉพาะกฐินเทพา
เฉพาะกฐินเทพา
แม่นค่ะ
แล้วนี่เด้ครับนี่ ต้นน้อยๆ นี่คือต้นหยังครับ
อ๋อ
ที่กำลังเพาะไว้
อันนี้ต้นแดงค่ะ แดงนาค่ะ
แดงนา
ค่ะ แม่นค่ะ แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ทันได้พร้อม แปลงนี้ยังบ่ทันได้พร้อมจำหน่ายค่ะ ตัวนี้ต้องเลี้ยงไปอีกสักก่อน ค่ะ แปลงที่พร้อมจำหน่ายจะอยู่ฝั่งทางพุ้นค่ะ
ครับ โอ้ แปลงนี้บ่ทันพร้อมจำหน่าย แต่ว่าจักบาทถ้าตัวที่พร้อมจำหน่ายแล้วประมาณจักบาทครับ
ใช่ค่ะ ก็ 5 บาทคือกันค่ะ
5 บาทคือกัน
แม่นค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ป่าเศรษฐกิจหลักๆ แล้วก็เริ่มต้นที่ 5 บาทค่ะ
เริ่มต้นที่ 5 บาท
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็น 5 บาทเบิดเลยค่ะ ส่วนใหญ่
อ๋อ ส่วนใหญ่อยู่แปลงนี่เป็น 5 บาทเนาะ
แม่น 5 บาทค่ะ
บ่แพงเด้ครับพี่น้องครับ พาไปเบิ่งทางนี้นะครับ เป็นจังได๋บาดนี้ เชิญน้องย่างก่อนเลยครับผม
ค่ะ
นะครับ อยู่แปลงเพาะนี่เป็นแปลงขนาดใหญ่เด้ครับพี่น้อง เพิ่นมีหน้าร้านขายพร้อมนะครับ เพาะเองขายในราคาของมิตรภาพให้กับพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้
แปลงที่เห็นอยู่นี่เด้เนาะ
อันนี้จะเป็นพร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นไม้แดงค่ะ ไม้แดงที่พร้อมจำหน่ายแล้ว ไม้แดงนี่จะเป็นไม้ที่บ่ค่อยสูงเลยค่ะ
ครับ
จะเป็นไม้ที่ไม่ค่อยสูง คือมันจะสูงช้า แต่ว่าจะเป็นไม้ทนแล้งค่ะ
โอ้
ไม่ค่อยตาย
ครับ
แม่นค่ะ
คือใหญ่สิใหญ่ช้าแน่ แต่ว่าก็เป็นไม้เศรษฐกิจที่คนก็นิยมเนาะ
อ๋อ แม่นค่ะ
แต่ว่าทนแล้งบาดนี้ ข้อดีของเพิ่น
ทนแล้งค่ะ แม่นค่ะ ทนแล้ง
โอ้ย มานี่ก็ได้มีความรู้เพิ่มเติมนะครับ คุณนะครับงามงาม
<laughs>
แปลงนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นแปลงไม้แดงทั้งเบิดตัวนี้ครับ
แม่นค่ะ มีแต่ไม้แดงเลยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ เป็นไม้แดง
หมื่นต้นได้อยู่บ่ครับเนาะ
ได้ค่ะ
ประมาณ 10,000 ต้นนะครับ
แม่น หมื่นกว่าต้นค่ะ
สำหรับหน่วยงานนะครับ ที่บ่เพียงพอนะครับ สามารถมาเอาอยู่นี่ได้ หรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่อยากปลูกเพิ่มเติมนะครับ มาเอาได้ครับ อ่ะ แนะนำต่อพี่น้องเกษตรกรเฮาอีกนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นไม้ยูงค่ะ พะยูงไทยค่ะ ตัวนี้ พะยูงไทยนี่กะต้นละ 5 บาทคือกันค่ะ
ต้นละ 5 บาท
แม่นค่ะ
ใส่อย่างงามนี่เลย
แม่นค่ะ
5 บาทเท่านั้น
5 บาทเหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ พี่น้องครับ ที่พะยูงบ่ต้องไปซื้อไกลนะครับ อยู่บ้านนาดีครับผม ตำบลดอนจิกเด้อเนาะน้องเนาะ
แม่นค่ะ ตำบลดอนจิกค่ะ
ตำบลดอนจิก
แต่ว่าไม้พะยูงนี่ข้อดีของเพิ่นคือโตเร็วเด้อค่ะ บ้านเฮานี่โตเร็ว แล้วก็บ่ค่อยตายค่ะ
บ่ค่อยตายพร้อม
ไม่ค่อยตายแล้วก็โตเร็วค่ะ
ถ้าเป็นไม้พะยูงบ้านเฮาเป็นจังซั่น
แม่น
ค่ะ ข้อดีของเพิ่น
บ้านเฮานะคะ คือดินบ้านเฮานี่นะคะ
ครับ
เห็นปลูกอยู่เดี๋ยวนี้นะคะ
อ๋อ เจ้าของก็ปลูกคือกันนะครับ
ปลูกคือกัน
เจ้าของแปลงก็ปลูก
แม่นค่ะ เดี๋ยวปลูกได้ปี 2 ปีนี่ท่วมหัวล่ะค่ะ เดี๋ยวนี้
โอ้ มีหลายชนิดเด้ครับพี่น้อง สำหรับอยู่หม่องนี้เองเนาะครับเนาะ
ตัวนี้จะเป็นไม้ดู่ค่ะ ประดู่ป่าค่ะ
แตกต่างจากพะยูงจังได๋ ผมแนมเบิ่งคือจังสีมันคือกัน
ใบมันบ่คือกัน
ใบบ่
แม่นค่ะ
ลักษณะใบตัวนี้เป็นจังได๋ครับ
แม่นนี่ค่ะ
เป็นใบมนๆ ใหญ่ๆ นี่บ่
แม่นค่ะ
โอ้ ตัวนี้สิใบน้อยกว่าเนาะครับ กลมๆ เป็นหมื่น
อันนั้นกลมๆ มื่น
ตัวนี้ไม้ดู่
ไม้ดู่ค่ะ ประดู่ป่า
ไม้ดู่นี่สนนราคาที่เท่าไหร่ครับ ไม้ดู่
5 บาทเหมือนกันค่ะ
5 บาท เอ้า อยู่นี่มันทุกอย่าง 5 บาทได้นี่เนาะ
แม่นค่ะ โอ้ แทบจะทุกอย่าง
แทบจะทุกอย่าง
ค่ะ แม่นค่ะ
นอกจาก 5 บาทแล้วมีถูกกว่านั้นคือ 2 บาท
แม่นค่ะ มีถูกกว่ามันคือ 2 บาท
2 บาทคือไม้ยูคาของเฮานั่นเอง
แม่นค่ะ แต่ว่าถ้าลูกค้าจะใช้หลายก็คุยกันได้ค่ะ
คุยกันได้อีก
แม่นค่ะ
เออ ครับพี่น้องครับ ถือว่าเป็นมิตรภาพแฮง เพราะว่า 5 บาทนี่ว่าถูกแล้ว ยังคุยกันได้อีก ถ้าพี่น้องใช้หลายเนาะครับเนาะ เอาพาพี่น้องมาเบิ่งทางพี้อีกแน่ครับ จักหน่อยหนึ่ง ใกล้สิสุดแล้วเนาะครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็มีต้นไม้หลายเด้ครับอยู่นี่ เพิ่นเพาะแบบจักหน่อยน่าสิขยายได้อีกหลายขึ้นนะครับ
โอ้ ว่าจะขยายอยู่ค่ะ
ว่าสิขยายอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะ ว่าจะขยายออกไปอีกอยู่
โอ้ ขยายเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานะครับ
แม่นค่ะ คือกะเมื่อยอยู่ค่ะ แต่ว่ากะใจมัก
ด้วยความที่เฮาใจมักนำเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ แบบบ้านๆ ก็มีตัวนี้ครับ ทางฝั่งนี่แม่นบ่
แม่นค่ะ นี่แบบบ้านๆ เฮาค่ะ ตัวนี้สิเป็นกกต้นจิกน้ำค่ะ
ต้นจิก
ต้นจิกน้ำ หรือว่าผักกระโดนน้ำ
โอ้ ถ้าว่าผักกระโดนน้ำนี่ผมโอ้โลดนะครับ
แม่นค่ะ
บ้านเฮาเอิ้นผักกระโดนน้ำเนาะ
แม่นค่ะ หรือผักกระโดนน้ำ ตัวนี้ดีหม่องหนึ่งเลยค่ะ
เป็นจังไดครับ
เขานิยมทำเป็นไม้ล้อมค่ะ
ห่วย แม่น ถ้าปลูกก็ต้องมีโอกาส แม่น นอกจากอันนี้แล้วก็ไปขายเป็นไม้ล้อมไปอีก
แม่นค่ะ
เอ้า
นิยมเป็นไม้ล้อมค่ะ
ต้นจักบาทครับผม
5 บาทเหมือนกันค่ะ
5 บาทเหมือนกัน อ๋อ สิสอบถามราคาให้พี่ให้น้องเฮาไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าอยากให้พี่ให้น้องเฮาได้ฮู้ราคาเบิดนี่ เป็นศูนย์ที่เปิดเผยราคานะครับ ทุกพืชทุกชนิดนะครับ ที่มีอยู่ในนี้ ขี้เหล็กขี้เหล็กนั่นก็ส่ำกันบ่ครับ
แม่นค่ะ 5 บาทคือกันค่ะ
5 บาทคือกัน
ขี้เหล็กนี่ก็ 5 บาทเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เอานั่น สายตาเนี่ยไปเห็นไม้ยูคานั่น บักใหญ่ๆ นั่นครับ ให้พี่น้องเฮาโชว์เนี่ย 20 บาทบ่นั่น
บ่ค่ะ 2 บาทค่ะ
หา ไซส์ใหญ่นี่ก็ 2 บาท
แม่นค่ะ ตัวนี้เพิ่งคัดเสร็จค่ะ ตัวนี้
อุ้ย บ่แม่นมัน 30 40 50 60 เซน 70 เซน
โอ้ ประมาณพุ้นล่ะค่ะ ตัวนี้เพิ่งจะคัดเสร็จค่ะ
ครับ ในราคา 5 บาทคือกัน
บ่ค่ะ 2 บาท
โอ้ 2 บาท โอ้ย พี่น้องครับ บักใหญ่หนึ่งก็ 2 บาทครับ
แต่ว่ายูคานี่บ่ว่าสิต้นน้อยต้นใหญ่ส่ำใดก็อยู่เรทนี้นะคะ
อ๋อ
ก็จะอยู่ราคาส่ำนี้
ครับ แม่น พี่น้องได้ต้นน้อยก็ได้ส่ำนี้
แม่น
ครับ แล้วเวลาคัดให้ลูกค้านี่ปนไปบ่หรือจังใดครับ
ไม่ค่ะ บ่ปนค่ะ คือใหญ่ก็ต้องคัดไซส์ใหญ่เลย
ก็ราคา 2 บาท
แม่นค่ะ ค่ะ คือไซส์กลางจังซี่นะคะ ครับ ไซส์กลางจังซี่ก็จะคัดเป็นกลางจังซี่เลย
ก็ 2 บาทอีก
แม่น จะบ่ปนนะคะ เพราะว่า คือ
เป็นจั่งใดครับ จั่งได้คัดแบบให้ลูกค้าแนวนั้น แบบส่ำกันเบิดจั่งซั้นครับ
แบบว่า คือเวลาเฮาเอาไปปลูกจั่งซี้นะค่ะ มันก็จะบ่สลับไปสลับมาจั่งซี้นะค่ะ คือเหมือนถ้าเป็นร้านต้นไม้เนาะค่ะ
ครับ
เขาจะเอาไปวางเรียงเลย เขาจะบ่ได้ไปคัดอีกต้นน้อยต้นใหญ่จั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแกมกันไปจั่งซั้นนั่น ถ้าเป็นร้านขายต้นไม้ มันจะไปลำบาก เขาต้องคัดอีก เพราะว่าต้นน้อยมันก็จะน้อยเลย
โอ้
แต่ต้นใหญ่ก็จะใหญ่เลยจั่งซี้นะค่ะ อ๋อ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าต้องคัด
ต้องคัดให้ แต่ว่าราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันค่ะ
โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ ผมก็กำลังมาฮู้อยู่นี่ว่ายูคาอยู่นี่
แต่ว่ามันต้องคัดแล้วก็ตากแดดนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ มันก็จะคืนชีพขึ้น
โอ้
คืนชีพขึ้นงามค่ะบัดนี้
งาม
แม่นค่ะ
แล้วพร้อมที่สิส่ง แม่น สิหยังได้เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง
แม่น คือเดี๋ยวนี้มันยังเฉามือเฮาอยู่
ครับ
มือเฮาบาย มันจะเฉามือ แม่น ประมาณ 4-5 มื้อ
ครับ
มันก็จะค่อยคืนดีดขึ้นเองมัน แต่ว่าเรื่องตายนี่ โอ้ ตายน้อยแฮงค่ะ
ครับ
ทนทานค่ะ
ทนทาน แล้วก็อยู่ในแปลงอยู่กับบ้านเฮาเนาะ
แม่น
นี่แปลงนี่ถือว่าเป็นแปลงอยู่กับบ้านเฮานะครับ พู้นแปลงเพิ่นพี่น้องสุดลูกหูลูกตาไปพุ้น บ่ไกลเองเด้ครับ ว่าสิเปิดเพิ่ม ว่าสิขยายเพิ่มอีกอยู่นะครับ คือสิมีพันธุ์ไม้ไว้ถ้าตอบโจทย์ของบ้านเฮาพอสมควรนะครับ พี่น้องครับ อ้าว สุดท้ายนี่อยากให้น้องฝากแหน่ว่าสำหรับคนที่สิเข้ามานะครับ ซื้ออยู่ของน้องเนี่ยนะครับ มีเฟซบุ๊กบ่ครับ
มีค่ะ สดใสพันไม้ค่ะ
สดใสพันไม้เนาะครับสามารถแอดเฟซบุ๊กนี่เป็นเพื่อนได้
แม่น
แล้วก็ติดตามนะครับ
ได้ค่ะ
เฮาสิลงการเพาะไม้เพาะหยังในหั้นเนาะครับ เพื่อเป็นการอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
แม่นค่ะ
พี่น้องฝากติดตามสดใสพันไม้ได้เด้อครับ นี่ก็เป็นสวนเพาะไม้ดีๆ อีกสวนหนึ่งนะครับ ที่บ่าวศักดิ์ศรีอยากแนะนำให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะครับ ราคาบ่แพงนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สมมาพาควรแก่เวลานะครับ ขอบคุณน้องสดใสแฮงนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวศักดิ์ศรีมาอัปเดตครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ